เฮ้ย โอ้โห เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของป้าย ป้ายยิ่งใหญ่ขึ้น ตอนแรกป้ายกระต้อย ไป
เหรอ
นำไปเลย
ลงไปทางนี้เลยเหรอ
ทางนี้ เอ้าจำไม่ได้เหรอ ครั้งที่แล้วก็มา
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเลนนี้หรือเลนนู้น
เลนไหนก็ได้ มา มาตามมาก็ได้มา แต่ฉันอยาก อยากตามเธอมากกว่าว่ะ
รอแป๊บหนึ่งดิ กลัว กลัวอยู่แป๊บนึง โอ้ยอย่าทำเสียงดัง
<laughs>
กลัวอยู่โว้ย ใจเย็นโว้ยใจเย็นโว้ย
ลุย
ใจเย็นโว้ยใจเย็นโว้ยเออเปิดไฟให้หน่อย หรือฉันลืมเปิดไฟวะ
<laughs>
ห้องฉันลืมเปิดไฟ
ลืมเปิดเปิดไฟสูงได้
อ้า
เฮ้ยกรี๊ดทำไมหรอกรี๊ดเป็นพี่แก้มเชียว
<laughs> พี่แก้มสอนมา
โอ้ยแค่ทางเข้าแค่นี้กรี๊ด
<laughs> ซ้อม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 
<laughs> เธอเธอว่าเขาจะสรรเสริญเรากันเปล่าวะเราเรามาหกโมงเย็นเลย
อ๋อคุณนะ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 ลื่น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 ล้อลื่นล้อลื่น
อะไรอ่ะ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่อยากให้รถเป็นรอย
ใช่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  ไม่ได้ห่วงคนห่วงรถเหมือนกัน
เออ มันไม่เจ็บหรอกความเร็วขนาดเนี้ยแต่มันจะแค่รถจะเป็นรอย
เนอะมันเป็นรอยมันลงหินด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหทาง
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยทาง
นี่นี่ โอ้ยทาง
อย่าเบียดอย่าเบียด
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉัน
อย่าเบียดฉัน <laughs> ฉันจะไป
แกไปของแกเลยไม่ต้องห่วงฉัน
อย่ามากินเลนอย่ามากินเลน
เย่เย่ ไม่ต้องห่วงฉัน
อย่ามากินเลนฉันจะกินเลนก่อนหุยรถเยอะมากคุณนะฉันจะเปิดไฟเลี้ยวไปไหนทำไมไม่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวอยู่
นั่นสิ แกจะ ทำไมกลัวกลัวเลี้ยวไปไหน
<laughs> ไม่รู้เลี้ยวไปไหนก่อนไม่รู้
อ้าว เบรกสวัสดีครับพี่
ไปจอดไว้ไหนละทีเนี้ย
<laughs> โอ้แน่นเลยอ่ะพี่ออสอยู่ไหนครับพี่ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนพี่
เบบี้ไบเกอร์ว่ะจัดการเลยปะ
โอ้โห
เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้า
เยอะ เยอะว่ะ
มาทางนี้มาทางนี้มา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 
เฮ้ยถ้าถ้าไม่เข้าเราก็จอดตรงนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นดิ เสียบไปไหนแล้วทีเนี้ยเสียบวันนี้คันหนึ่งได้ปะ
รถฉันตรงไหนก็ได้ นี่จริงๆตรงนี้ก็ได้นะของฉันนะ เดี๋ยวเราจะเข้างานกันแบบเงียบๆครับเพราะว่าเอ่อตอนนี้ เขามากันตั้งแต่เช้า เรามากันแบบมืดแล้วอะ ค่อยๆค่อยๆเดินเข้าไปแบบเงียบๆเออแล้วหมวกฉันไปไหนอะ
เขาหาเสียง
อันนี้คือบรรยากาศภายในลานนะครับ วันนี้ลานล้นมาขึ้นข้างบนเลยแล้วก็น้ำน่าจะ
คน เยอะมาก
น่าจะท่วมอยู่
ขอขอบคุณจากแบรนด์
ลานล่างอะเนาะก็เลยแบบข้างบนแน่นๆหน่อย
อ่ะจก ให้ให้ฉันจกเลยเหรอ จกเลยค่ะ
โอ้
รางวัลแรกจากช่องเดินป่าเดินดง
คนเยอะ เราไปตรงไหนดี
ไม่พี่ปาล์มอยู่ไหนอะ
ตื่นเต้น เริ่มเลยแก
อ๋อมาถึงประกาศรางวัลแล้ว
เริ่มเลยเหรอ เขาอยากนั่ง โอเค โอเค
สวัสดีครับ
ต้องไม้เสียบค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโยโยโยโอ้โห
พูดไป เดี๋ยว dead air
เขาจะจบงานแล้วเนี่ย มาทำอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหสนุกจังเลยโอ้ยงานดีมากสนุกมากเลย
เลย
สองตัวโต๊ะหนึ่งตัวนะ
ไฟแจ่มเวอร์
เป็นของหมายเลข
เออ เอาเราอยู่ไหนกัน
ไปกลางเต็นท์ยัง
เมื่อกี้ศูนย์แปดอะไรนะ
กลางแล้วกลางเต็นท์แล้วเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงเสบียงอยู่นี่นี่ครับนี่ครับ ผมไปไปไปนู่นก่อนครับเดี๋ยวครับผมผม
ประโยชน์มากที่สุดโอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับครับนี่สวัสดีครับ
ผู้ชายคะเดี๋ยว
ผมผมมาแล้วพี่
มีทีมไหมคะทีม support ค่ะ
ผมสายเสมอ
thank you thank you
สวัสดีครับพี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ อ้อมอยู่เลยว่า
อ้าวโอ้โห
โอเคค่ะ ทุกคนคะ
โอ้โอ้ย
ยังไม่หมดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แค่ช่วงแรกต้องบอกว่าเรายังมี
สวัสดีครับพี่
ไปกางเต็นท์อยู่เพิ่งถึงเมื่อกี้
ของรางวัลสนับสนุนจากซี เอสที
เออเมาแล้วเหรอ
นะคะอย่างดี
อุ้ยโอ้
กัน
โหแถวนี้คนแก่เยอะ
เดี๋ยวจะประกาศเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็ให้พี่ๆทั้งห้าท่านเนี่ยขึ้นมาตรง
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
บนเวทีเลย ใช่ค่ะนะคะ
นี่ครับ อุ้ยแอบถ่ายด้วย
บางทีอ่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่มา
ฮะมามาพี่มา
บางทีงานหน้าไม่ต้องแบบพรีเมียมขนาดนี้ก็ได้นะคะ
มาแต่มาช้า
มันเอาออกยากค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอยู่นี่
มีความเป็นแบบเปล่าลอตเตอรี่เนาะ
พี่แก้มดีครับ
และรางวัลต่อไปศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นมาก
พี่แก้ม โอ้ไม่สนใจเลยอ่ะ
เล่นเป็นแบบ feel แบบ ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วมาเล่นบนเวทีวันนี้สนุกมาก
ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เป็นไรมีหลักฐาน
หมดแล้วเหรอยังค่ะยังยังกำลังแย่อ๋อโอเค
พี่แก้มทำดี นี่ นี่มอเตอร์เอ็กซ์โปสองพันยี่สิบห้า
มีไหมคะมีไหมคะนับหนึ่งถึงแสนค่ะ
ขอบคุณครับพี่ ไอ้ยี่สิบหกพี่
โอเค one เรียกมาแล้ว
มึงหยุดค่ะ มึงอะต้องอยู่กูน่ะลง
อ๋อเหรอ เอาแรงอยู่นะ ไม่เป็น มึงฆ่ากูเหรอ
ไม่เขาต้องการพิธีกรแบบชายแท้กับหญิงแท้ไง
โอเคครับ
ก็คือน้องซาเนสเนี่ยก็คือใส่เสื้อกาวของยักษ์ไรเดอร์อยู่นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ อยากให้น้องซาเนสเนี่ยเป็นคนมอบเสื้อกาวจากยักษ์ไรเดอร์ซึ่ง
ได้ไงเนี่ยอ่ะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มาตือฉันบ้างนะตรงนี้ตรงนี้สิสิใจเห็นไหมจ๊ะสาวจริงฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะมาบอกตกลงลงลงฉันนั้นก็รอนะก็เลิกกันแน่นอนผู้สาวขาลงอยากเป็นผู้สาว
นายเองนะ
กันละกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บอกบ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นก็รอนะเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บอกบ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นก็รอนะบอกลากันแน่นอนผู้สาวขาเรือ มันต้องอย่างนี้สิวะ บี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 เจจังนั้นในใจพิเศษโอ้โหท่าดีมากเลยนะ
เอ้ เป็นไรกันเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้
โอ่งราชบุรี
อ๋อ
องมังกรองมังกรพากมุกพากมุก
มัน
ราชบุรีครับ
ขี่โอ่งเที่ยวอ่ะโอ่งขี่เที่ยว นี่เขาก็พกหมูกรอบมาทอดได้ทุกที่
ตอนนี้อยู่ในเมืองทองไหม
ครับพี่ เฮ้ยทำไมทำหน้าเหมือนกลัว ทำหน้าเหมือนกลัวเราอ่ะ
เคยโดนไปแล้วรอบนึงไง
เฮ้ยเพิ่งเจอเจ้าของงานโอ้โห
อันนี้คือผลบุญจากการรับเลี้ยงไอ้เสือนะ
โอ้เจ้าของงานแบบ เดินล่อนเลย เนี่ย ฮะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ต้องเซ็นเซอร์
รางวัลที่ออกคือหนึ่งหนึ่ง
เป็นไงพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาพี่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
หมูกรอบเมามาก
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้หมูกรอบจากโกไดรี่
ไอ้เหี้ยไม่รู้หมักเหี้ยมาโคตรเมาเลย
โอเคค่ะ
ใส่กัญชา ฉากนี้เราจะพูดว่าถ้าถ้าฉากนี้ผมควรพูดยังไงเนี่ย โอ้ขอบคุณมากไกด์
เสียงในหัว มาอันนี้จะเป็น Smile Rider จะเซ็นแล้วนะ
ไทยลอยผม Smile Rider ไทยลอย
ข้างหลังมีคนเซ็นมาข้างหลังอะ
ยังยัง
ยังเลย
ข้างหลังเหมือนจะมีแต่ไม่รู้กี่คน
เอาเหรอ
อุ้ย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 ขอใกล้สนิท
ขอใกล้สนิทเออ
ขอชิดเชื้อนิดนึง
เตรียมฟังคำถามไม่ดีครับ
คำถาม
ผมไม่บอก
และต่อไปก็
ไม่ได้ไม่ได้
จากไรเดอร์แปดสิบเก้าเช่นเดียวกันนะคะแจกจุกๆอีกสองรางวัลค่ะรายการ gift voucher
เรียบร้อยฮะ
ภายในร้านมูลค่า สามพันห้าร้อยบาท
เรียวเดี๋ยวฝากสติกเกอร์หน่อยครับ
เอ้าไม่ใช่
ดูตอนเช้าฮะบรรยากาศตรงนี้ โผล่มาแล้วก็มาเจอ เอฟ เก้าร้อย ก่อนเลยเฮ้ยโห เนี่ยเมื่อเช้าเราได้ยินพี่ขุนเขากำลังรีวิวรีวิวถุงนอนศูนย์องศา ไปไหนล่ะเก็บแล้วอ๋อรีวิวเต็นท์เหรอพี่อ๋อ
เต็นท์ว่ามันกว้างดี
อ๋อที่ที่เอาอยู่พี่เอาอยู่
อ๋อเอาอยู่ถุงนอนใช่ใช่ เต็นท์น่ะเหรอ Naturehike P plus
อ๋อมีเฮ้ย
ว่าต้องมอบโล่
นี่จะให้นี่จะให้ต้องต้องเข้ามั่งไง
มีนี่ด้วย อ๋อ มันมีข้างหน้าด้วย ดีอะ
กำลังเก็บถุงนอนอยู่ใช่ใช่คือมันมัน plus มาคือมันเพิ่มตัวนี้มา ตัวนี้
ตัวนี้
เออ
ค่ะ
อืม
มันปกติมันจะมีแค่นี้
ใช่ครับ
เฮ้ย
ตัวพระ
เฮ้ยเฮ้ยใช่อะไรอยู่ดิ มันอยู่ดิ
คุย คุยกันเฉย
คุยกับ เอ ไอ ทำไม
ประมาณนี้
ช่วยครับ
อ๋อ
อ่ะ
เสียงที่สามเสียงที่สี่
อันนี้
โชว์เต็นท์โชว์เต็นท์
อ๋อให้โชว์เต็นท์
เออ
อันนี้ก็คือถ้ามีเสาก็เป็นกลางข้างหน้า
ใช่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 
ข้างในคือสามใช่ไหมพี่
ข้างในคือสี่ครับมันถ้าถ้านับถ้าขนาดนะมัน
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้
คือเต็นท์สี่คนแต่ว่า
ไม่ได้
ไม่มันมัน
มันจะแน่น
อืม
มันตามตามสเปคไงมันคือเต็นท์สี่คน
ปลากระป๋องอะ
อ๋อ
แต่ว่านอนจริงก็สาม
แล้วตรงนี้สี่คนได้อยู่ตรงนี้ได้อีกหนึ่ง แล้วพี่ไม่ไม่กางกาวชีสเลยเหรอ
มึงจะเอา มึงจะเอาหกคนก็ได้นะ
กาวชีตมีอยู่ใต้นั้น
อ๋อเนี่ยตามหลักตามหลักใช่ไหมเขา
อือฮึ
ตามหลักแล้วกาวชีสเขาจะไม่ค่อยกางออกมาข้างนอก
ไม่เกินไม่เกิน
แต่นอนสี่คนนอนได้นะนอนอย่างนี้นะข้างล่างสองข้างบนข้างขวานี้อีกสอง
โอ้
ปะทูปะทู
เพื่ออะไรพี่
ปะทู ปะทูไม่กองข้างเราของ
อึดอัดอึดอัดไปประมาณนั้นใช้คนเดียวเลย
รักกันรักกัน
อืมแต่มันกว้างกว้าง
กูนอนข้างนอกก็ได้
ใช่ เก็บแล้วเล็กกว่าเต็นท์คุณอ่ะ
เออแน่นอนอยู่แล้วพี่
เออ
มันมันจะพอๆนี่ไหมพอๆกับพอๆกับอะไรวะ เค ทู เค ทู Explorer ไหมพี่
ไม่รู้ เค ทู Explorer มันกี่คนมันไม่มันมีระเบียงปะ
มันอันอัน สองคนมันอันประมาณนี้ครับ
อุ้ยสองคน
เหม็นความรัก
ไม่ไม่ไม่ยังใหญ่กว่านั้น
โอ้โห
เวลาเขาบอกว่าเหม็นอ่ะ
โอ้พี่
โอ้ตายละ ตายละโอ้ เลี่ยนแต่เช้า
อุ้ย ไม่
เหม็นความรักมันมีคนเหม็นความรัก เอ้ย
อ๋อกอดฝั่งนี้ต่อ
ไม่กลิ่นความรักมาใกล้เลยเหม็น
ยังไม่ได้แปรงฟันด้วย
โอ้ยอบอวลเลย ความรักที่อบอวล
เดี๋ยวน้องกลับกลับห้องก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฮะไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ กินเหล้าอยู่ข้างบนอะอย่างดีเลยก็ได้
อุ้ยกินเหล้าข้างบนด้วย
แต่ว่าเติมของลำบาก
ไอ้หนูไอ้หนู
เติมของ
อุ้ยเก๋อ่ะคุณน้า
ไอ้หนู ฝากไม้ต่อครับแม่นะไอ้เด็กสุด
ลงมาเอาลำบาก
เก๋นะ
เอ้ยขึ้นไปดิขึ้นขึ้นได้ขนาดแล้วขึ้นไปดิ
สวยนะ คลาสสิกเวอร์ เว้ยแล้วให้ถือด้วยเว้ยโอ้ย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีประกันอยู่แล้ว
เรามีประกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเรามีชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์อยู่แล้วฮะ
ไม่ไม่เลยแม่แม่
สวัสดีคนข้างล่าง
จะแป๊บตุกรวย
น่ารักอ่ะ
คือ การซนในช่วงเช้านะครับ อ่ะลอง
พี่ขุนขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถนอนดูดาวได้เลย สบายอ่ะ
สวีทกันข้างบนไม่มีใครเห็น
อุ้ยแต่พี่ก็จะรู้สึกไง
เฮ้ยห้ามเต้นข้างบนนะ
ต้องยืนป่ะ
มันเขย่าอยู่นะ
ยืนไม่
กลัว
สวบสวบแมง
เมื่อวันผมให้อาหารแมว <laughs> ผมเอาอาหารแมวอาหารแมวเม็ดมา
โอ้ย มึงรู้วิธีที่จะอยู่กับมนุษย์แล้วสินะ
อืม อืม เกินดุใช่ไหมเราอะ
ไม่ไม่รู้เมื่อคืนว่าขึ้นได้ได้มานอนดูดาว
เต็นท์ เรามาคุยใกล้เต็นท์นี้เขาตื่นยัง แวบสองฝั่งนี้มีแค่ให้กางเต็นท์ตรงข้างล่างอ๋อมีบันไดลงมาด้วย อืม อันนี้ห้องพักเนี่ยห้องพัก ห้องพักมีสองห้องตอนนี้ แล้วก็น้ำขึ้น มากมากๆน้ำขึ้นมากมากๆ มันมีบันไดลงไปข้างล่างได้เลย แต่น้ำใสนะ เมื่อสองสามวันที่เรายังเห็นน้ำแดงๆอยู่เลย เฮ้ย เอเดนอาบน้ำเหรอ อุ้ยแต่เมื่อคืนเมื่อคืนอาบตอนตีสองสนุกสนุกมาก เอ้ยไม่ดิเที่ยงคืนเที่ยงคืน สนุกมาก พี่ปามไปแล้ว พี่ปามกลับแล้ว
ไปอาบน้ำอีกนะ
อ่ะพอแล้วพอพอพอ ใช่
ใช่
เอ้ยโอ้ย
ไม่เก็บของยังก่อน
โอ้ยโดนลวนลาม
เอาหลบสิ
เออหลบหลบหลบโอเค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 
กายฉันไปแล้วนะ ลองโอ๊ย
เออเออพี่พี่
เออ
ไอ้แปดร้อยเอาไว้ก่อนนะพี่ไอ้เก้าร้อยเอาไว้ก่อนนะ เอ้ยพี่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 ไฟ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  ได้ได้ได้พี่ตรงตรงไป แต่ออกทางนี้ได้แต่รถรถไม่อยู่นะ ผ่านไม่ผ่านผ่าน
เอารถไว้ เอารถไว้
แต่ข้างๆฝั่งนู้นอะ
เก้าร้อยผมด้วยเลย
แล้วพี่ได้แล้วพี่ปาล์มละอองก็กลับแล้ว
ละอองอะไรล่ะอะลอง
คนมาส่ง
ทุกคน ร่วมกันให้กำลังใจ
จ่อ
โอ้
อะไรอ่ะ
ในที่สุดเขาก็กลับบ้านถูก
เกิดอะไรขึ้นเหรอไม่
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้มีภาพประกอบอยู่พี่
มีคลิปด้วยเหรอ
ไม่ได้
สองร้อย
ไม่ได้ถ่ายไว้เยอะ เกรงใจ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้ เกรงใจ แต่เล่าเห็นภาพหมดเลยพี่
เห็นเลยเหรอ
ใช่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 ในขณะที่ทุกคนเขากำลังเก็บของออกเดินทางเราก็ยังไม่เสร็จนี่ ไปกันละบ๊ายบาย
ต่อไปต้องขับ
แต่เก็บเต็นท์ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรันเสียบแป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อะไร
อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างหลังนะ
อะไรคุกคิก
ไปเอาเสียงรถ <laughs> ย่องเหรอ ดูพี่แก้มเลยพี่แก้มไปนู่นแล้วนะ
ไม่เป็นไรไปกันก่อนเลย เอ้ย
<laughs>
<laughs> แกง เหวอเหวอแกมเหวอ ยังมาเจอกดดันเลย เออ เก่งเก่ง ไม่คันเล็กคุมได้คันเล็กขี่ง่ายไม่เซ็กมันขี่ง่าย แล้วล้อพี่ขุนล้อเต็มด้วย
รถพี่ขุนเหรอ
ใช่ใช่รถพี่ขุนยางยางเต็ม
ก็ว่าทำไม รถเหมือนรถพี่ขุนเลย
หนึ่งแถมหนึ่งขออีกสักสามใบได้ไหม อ๋อเหรอ
มันเป็น gift set ของพนักงาน
อ๋อเหรอ อ๋อ สตาร์บัคเข้าได้นะครับ <laughs> อยู่ดีสตาร์บัคเข้าได้เฉยเลย
ตามไม้น้อง
อืม
<laughs>
เปล่าแล้วถามว่าพอมาขี่คนเดียวอ่ะมาขี่เองแล้วแบบมาอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกนะ
ใช่ใช่
เทียบกับซ้อนเป็นไง
ก็คนละ feel
อืมคนละ feel คนละบติ้วคนละบเนต
ซ้อน ไม่ใช่ซ้อนมันได้นั่งมองทางแต่นี้มันก็แบบตั้งใจขับรถมันก็ได้ feel แบบได้ขับรถสนุกดี
อ่าแล้วชอบแบบไหน
ก็ชอบทั้งสองแบบ
อ่าชอบคนละแบบแล้วถ้าไอ้ตอนที่แบบมาคันเดียวแล้วแบบสลับกันสลับกันขี่อะไรเงี้ยก็ก็อีก feel หนึ่ง
ก็อีก feel หนึ่งก็ดีก็ดี
อืม
ถ้าได้ขับบ้างมันก็ดีใช่ถ้าเอาพ่วงไปก็จะกลัวๆเลยไม่กล้าขับ
อืม อืม
ถึงแม้จะรู้ว่าขับได้แหละ
อ่าฮะถ้าไปใกล้ๆอ่ะเราเอาไปสองคันได้ฉันฉันก็รู้แหละว่าเธอก็ก็ชอบก็อยากขี่ฉันก็อยากขี่เหมือนกันไม่ค่อยชอบซ้อน
ทำไมเหรอ
ซ้อนซ้อนได้บ้างเป็นบางทีชอบซ้อนเป็นบางอารมณ์แต่ หลักๆคือถ้าเผื่อแบบตอนเดินทางอ่ะตอนแรกแบบวันแรกอ่ะ ยังไงก็อยากขี่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นคัน ถ้าเผื่อเรามาใกล้ๆอ่ะ แบบไปกลับแล้วไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยโลอ่ะเอามาคนละคันได้อยู่ค่าน้ำมันไม่เท่าไหร่
อือฮึ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปไกลกว่านั้นอ่ะเอาไปคันเดียวเหอะ
อย่างไปเชียงใหม่เงี้ยเหรอ
อืม
เอ๊ะ มันก็ถูกนะ
จริงๆเชียงใหม่ก็ได้อยู่นะไม่เป็นไรตรงไปก็ได้
มันไม่อยากให้ไปอ๋อรถติด
อือฮึ จริงๆไปไกลอ่ะไปคนละคันก็ได้แต่ก็นานๆที
อือฮึ
เดี๋ยวรอรอให้มีตังค์เยอะๆก่อนไปคนละคันสบายๆไปเรื่อยๆ เมื่อยก็นอนตรงนั้นอ่ะ
ตรงเต็นท์ไม่เอาแล้ว
เออไม่เอาแล้ว <laughs> เอาเต็นท์มันได้ ยังไงยังไงเต็นท์มันก็ยังได้ feel อยู่เถอะมันมันยังไม่เหมือนแบบ มันหลายๆจุดอ่ะมันไม่มีรีสอร์ทไงตามอุทยานอะไรที่มันแบบที่กางเต็นท์สวยๆอะไรพวกเนี้ย
ถ้า
ไปครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวกิน ก่อนกลับดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ง่วงง่วงง่วงอีกสิบเจ็ดกิโลไปแถวแถวอำเภอโพธาราม
คนงามบ้านโป่งแฮ่
ครับ ครับ โพธารามงดงามยิ่งใหญ่
ไม่ใช่
ลูกค้ามาแล้วต้อนรับลูกค้าหน่อยเร็ว กบพุงกบพุง อ้วนดีจังเลย ปลาสลิดทอดนี่ไงปลาสลิดทอด
<laughs> ไม่นี้มันแมวสลิด อ๋อมันคือปลากระพงทอดน้ำปลา ไม่ใช่ปลา
อืม โอ้ยให้เกาแล้วให้เกาโอ้ย ตื่นมารับลูกค้าแล้ว อืม อืม ตื่นมารับลูกค้าแล้ว ปุ๊บ <laughs> ปุ๊บ <laughs> มุดมุด
อ่อน
ปุ๊บ ปุ๊บ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ร่มรื่นร่มรื่นแล้วก็มาเรามานั่งกินพิซซ่านั่งกินพิซซ่าแล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะนอนเล่นสักแป๊บหนึ่ง มีโซนข้างในด้วยใช่แล้วก็ข้างนอกจะเป็น บ่อนี่น่าจะเป็นห้องพักใช่แหละ
เพราะว่ารถเครื่องนั้นมัน ค่าไปห้าหมื่น
อืม
ดึง งั้น
อ่า อ่า
งำ อร่อยไหม
อืม
<sighs>
ครับผมครับ อืม
ครับ
ครับ
ผัดไทยค่ะ
เอออย่าง
อันนี้อันนี้กินอันนี้ค่ะ
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs>
อืม
หน้าเนื้อเยอะมาก
อืม
อันนี้แมวนะแมวที่เดินอยู่เมื่อกี้
อืมเนื้อเยอะมาก อร่อย
อืม ไม่คู
พนักงานที่นี่กดดันมากครับอืม นี่ก็นั่งเฝ้า นี่ก็นั่งจ้องยืนจ้องอยู่ กดดันมากครับ <laughs> โอ้ยเผ็ด